ครับสวัสดีครับ พบกันครับกับพรานน้อยในป่าใหญ่ มื้อนี้มาต่อไก่ครับ มื้อนี้มาต่อไก่ครับ ผมตั้งไว้สองตัวเสียงบ่ได้ถ่ายตอน ยามมันตื่นครับ มื้อนี้มาต่อไก่ ครับ บ่ได้ตั้งกล้องไว้ยามมันตื่นครับ น่าจะมีผลงานครับ ลองยอ ติดท่าเดียว นี่ เตะลูกพ่อเตะ งามอยู่ครับ สมพอมันบ่เข้าครับ ผมวนต่ออยู่สามหลัก มันเป็นไก่หนุ่ม เรียบร้อยครับพี่น้อง ไก่เชลยตัวนี้เสียงดีมาก นี่ครับ ไก่ที่ใส่ต่อเป็นไก่เหยีย ผมก็เลยเอาตัวเมียตั้ง แต้มที่ 7 แล้วครับตัวนี้ นี่ครับ ใส่ไก่แม่นำครับ ไก่แม่เป็นตัวล่อ เพราะมันหวงไก่แม่ครับ ใส่สองตัวกับไก่ผู้ เอาไก่แม่ล่อครับ ตัวใดมันมักกวนครับ เอาไก่แม่มาตั้ง มันที่เข้าไก่แม่ครับ แต่ตัวนี้มันห้าว เข้าไก่ผู้ หน้าตาเชลยเสียงดีมากครับ เดี๋ยวขออนุญาตย่างไปเอาของจากคาวก่อนครับ หมานครับ พรานน้อยในป่าใหญ่มื้อนี้กะหมานอยู่ครับ บรรยากาศก็เป็นป่าครับ ป่าไผ่ ฮอยไก่เขี่ยหลายหลายพี่น้อง มันกินขี้ไผ่ กินดอกไผ่ นำต่อมาสามเทื่อย้ายนำมันครับ เทื่อที่สี่เรียบร้อยนะครับ สี่เทื่อ วางเทื่อสี่เรียบร้อย ไก่กำลังหา ขออนุญาต บ่มีคนจับกล้อง ครับ ประมาณอยู่ครับ นั่นเสียงไก่ผมขัน ไก่ต่อผมขัน ครับ ก็ที่ตามได้ไม้ที่สี่ครับ จั่งสิเข้าไก่ป่าเชลยตัวนี้ครับ แต่ขอตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้อง เนี่ยมา หนาวครับ เมื่อเช้าเนี่ยหนาวมากเลยครับ อากาศ โอ้ บ้าน มาแต่ประมาณตี 5 ครับ บ่ได้ตั้งกล้องไว้ ยากฟ้าวนำไก่ ก็เลยกำลังหนุ่ม คืน ทั้งหมดเอามาสี่อันครับ คืน ไปครับ พาไปเก็บไก่กลับบ้านเฮา เสียงไก่ขันอยู่ครับ ไก่ต่อ หมานคือเก่าครับพี่น้อง หมานคือเก่า เดี๋ยวพาเก็บไก่ก่อน ขึ้นมันไปปุย ไก่ยอเลี้ยง ไก่เยียกับเขาให้ ครับ ไก่ขอลาเพียงส่ำนี้ อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจการทำช่องต่อ สวัสดีครับ ขอกราบลา แล้วมีคลิปหน้าที่ลงให้เบิ่งใหม่ครับ